สวัสดีครับ สุชาติสวนพูลเพชรเพชรเป็นล้าน สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมทุเรียนสวนพูลเพชรทุเรียนออนไลน์นะครับ ห่างหายไปนานเหลือเกินนะครับ ไม่ได้ลงคลิป หลังจากป่วยแล้วก็ เก็บ ผลผลิตเสร็จแล้วก็ จัดแจง ในเรื่องของการฟื้นต้นนะครับ ก็วางท่อวางแป๊บใหม่นะครับ ให้มันดีขึ้น ก็วันนี้ก็มา ถ่ายให้เห็นว่ามีความคืบหน้าอะไรบ้าง ก็ มาแต่งต้นนะครับที่ไม่มีกิ่ง กิ่งล่างที่ไม่มีผลผลิตออกนะครับ ดูว่าต้นมันโทรมยังไงก็ตัดแต่งนะครับ โปร่งโล่ง นะครับ แทงกิ่งในออกนะครับ กิ่งนี้ จริงๆ กิ่งนี้ควรเอาออกนะครับ ให้มันโล่งครับจุดไหน นะครับ นี่แกงกิ่งที่เหลืออยู่ที่ทำนะครับนี่งานที่ทำ ก็มีต้นเน่านะครับฝนตกดีเหลือเกินช่วงนี้ ตกมาเป็นเดือนแล้วครับ ตกมาหลายวันนะครับ ต้นก็เน่าแล้วเริ่มเน่า ก็มาแต่งต้นที่เหลืออยู่นะครับ ต้นสองต้นมั่งตัดแต่งให้มัน โล่งโปร่งนะครับ กิ่งที่มันซ้อนกันนะครับ อันนี้ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองแล้วก็เลยออกมาสวนนะครับ เห็นไหมครับ น้ำยังฉ่ำอยู่เลย เวลาผมฉีดยาก็ รถก็ติดก็ใช้สโลว์ ก็ใช้คูณ4เพราะคูณ4มันช้านะครับ ช้ามาก เราต้องใช้เกียร์ เราถึงดันเกียร์4นะครับ ถึงจะเร็วขึ้นนะครับ เนี่ยเมื่อวานก็มาแต่งตรงนี้ แล้วก็โปะไว้ในทรงพุ่มนะครับ ผมตัดยอดอยู่ประมาณ4เมตรนะครับ4เมตร5เมตรนะครับ แล้วก็ตัดซอยออกแต่งแขนงแต่ง แล้วก็ตัดทรงพุ่มตัดด้านข้างด้วยนะครับต้นนี้ <coughs> เหมือนกัน ต้นนี้มัน แดดไม่ส่องโคนนะครับ ก็เลย ตัดออกเยอะนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ กิ่งที่มันแทงลงล่าง และกิ่งที่มันอยู่ในนะครับ ก็ตัดออก ให้มันโล่งแล้วก็ เปิดแสงจากข้างบนเข้ามานะครับ นี่ฮะแกง อันนี้ต้น30กว่าปีนะครับ ก็ตัดออกนะครับนี่กิ่งนี้ มันไม่มีผลผลิตแล้วมันเตี้ยด้วยนี่ ก็อยู่ระดับนี้นะครับ ไม่ต้องงอบไม่ต้องคลาน เวลาผมขับรถมาแถวนี้ประจำเนี่ย ผมก็ต้องมุด ผมก็เลยตัดออกเลยนะครับอย่างนี้ <coughs> สองกิ่งเลย สองกิ่งใหญ่เหมือนกันนะ นี่ทำนี่แล้ว ตัดออกหมดเลยผม แล้วก็เหลือไม่กี่กิ่งนะ ก็ ทำให้เปิดช่องแสงขึ้นมานะครับ แล้วผมก็เอากรรไกรกระตุก แล้วก็เลื่อยกระตุกออกนะครับให้มันมีช่องแสงเห็นไหมครับนี่ แล้วก็เลื่อยออกเลื่อยทิ้งตรงไหนที่มันชิดกันผมก็เลื่อยออกเลย อันนี้3ต้นเนี่ย ก็เลื่อยออก เปิดช่องแสงด้านตะวันออกนะครับ อย่าให้มันเป็นร่มนะครับอย่าให้มันทึบ ถ้าทึบเดี๋ยวฟูซาเรียมเข้าแน่นอน เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นฝั่งนู้นว่าฟูซาเรียมเข้ายังไง นี่ฮะผมเปิดทางทิศตะวันออกนะครับเห็นไหม เวลาผมฉีดยามันก็จะทะลุเข้าไปแล้วแสงก็ได้แสงด้วย อันนั้นต้น30 ปี12 ปี อันนี้ต้น3ต้นนะครับอยู่แถวแถวโซนนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็แต่งเรียบร้อยแล้ว ตัดแต่งแล้วก็กวาด ตัดบทเรียบร้อยนะครับปาดขึ้นบน ปาดเศษเนี่ยพอตัดแล้วก็ปาดขึ้นนะครับ ปาดตีขึ้นนะครับตีขึ้นตียากไอ้ตีเศษมันขึ้นแล้วก็ ผมสังเกตว่ารากมันขึ้นมาแล้ว สังเกต เขี่ยดูมาเห็นรากฝอยขึ้นมา นี่ฮะเห็นไหม <coughs> นี่รากฝอย มันเริ่มเข้ามาเริ่มจะหากินแล้วเริ่มมันแตกแล้วใช่ไหม สีเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ ผมตีใบมันขึ้นไป แล้วก็เดินท่อเพิ่มนะครับ เดิน3 นิ้วเพิ่มเติมนะครับ เดินเข้ากับจ้ำกับระบบเดิมนะครับ นี่ฮะเดิมจ้ำระบบเดิมนะครับ ก็มาดูวิธีการจ้ำนะครับก็ไม่ได้ขุดนะครับแต่ว่า ก็ใส่3ทางไปทางนู้นก่อนเนาะแล้วเราตัด ตรงนี้ปึ๊ด แล้วก็เอา3ทางแล้วก็ ตัดให้มันมีช่องนิดนึง ยังไง ตัดเสร็จนะครับนี่ ตัดเสร็จแล้วก็สวมทางนี้ไปก่อน สวมแล้วทากาวสวมให้เรียบร้อย แล้วก็ตัด ชุดนี้ต้องทำให้เรียบร้อยก่อนนะครับชุดนี้ ทำแล้วให้มันมาพอดีกับ รอยต่อตรงนี้นะครับเคาะให้ดีๆ แล้วเราก็ทากาวให้เรียบร้อย แล้วก็ทำไอ้ตัวแหวนเนี่ยฮะสไลด์ได้เนี่ย ใส่สไลด์มาทางนี้ก่อน แล้วก็ ทากาวแล้วก็ ตอกเข้าไปคืนให้มันสนิทนะครับ นี่ครับแล้วไอ้ตัวนี้ผม ใส่ประคองไว้เฉยๆเนี่ยตัวนี้ ตัดแล้วใส่กาวประคองไว้เฉยแล้วก็ต่อจากด้านนี้ไป ก็ใช้ได้ครับผมเทสแล้วไม่รั่ว เนี่ย หรือถ้าท่านจะ ทำแบบตัวยาวๆเลยก็ได้ ท่านต้องเอาไอ้ตัวต่อตรงเนี่ย คว้านไอ้ ตรงบ่าในมันอ่ะคว้านให้หมด หมายถึงว่าเอาไปให้ลงกลึงใช้เครื่องกลึงปาดกลึงใดในออกก็ได้หรือจะเจียก็ได้ให้มันทะลุเข้าหากันให้มันสไลด์ได้นะฮะทั้งชุด มันก็ถ้าตัวตรงๆมันก็จะยาวมานี้เนาะ เนี่ยมันก็จะสามารถที่จะปกปิดแผลนั้นได้แล้ว เอาแบบ บวกลบ 0.1 0.2 0.3 ก็ได้ เนืดๆหน่อยเนี่ยอย่างนี้ อันนี้เห็นไหมนี่ ต่อจากด้านนู้นก่อนนะครับ นี่2 นิ้ว ต่อตรง สมบูรณ์ก่อนแล้วก็ เอาตัว ท่อเปล่าแล้วก็มาใส่แหวนตรงนี้จริงๆ ผมสวมถ้าได้แค่ไหนผมก็ใช้แค่นั้นนี่ รอยต่อมันก็จะอยู่มานี้มันก็จะมาเจอกันอยู่ตรงนี้ แบ่งกันคนละครึ่งไม่รั่วแล้ว อันนี้2 นิ้ว1 นิ้วอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวผมไปพาไปดู1 นิ้ว อันนี้ก็จะเป็นบายพาสเพื่อจะพาน้ำจาก ป่าเงาะนะครับขึ้นมานี่ แล้วเราก็จะเปิด วาล์วเก่าเนี่ยเปิดครั้งเดียวนะครับแล้วก็ไปบล็อกฝั่งนั้นไว้ใกล้ๆต้น มังคุดนะครับก็เปิดที่เดียวเลย เปิดวาล์วตัวนี้ นะครับเปิดดู ครั้งนี้ทั้งเปิดฝั่งนี้ก่อนแล้วก็เปิดฝั่งนู้นแล้วก็ต้องไม่ต้องไปเบิร์นเปิด20 30 วาล์ว <laughs> กลับไปกลับมา อันนี้คือความสะดวกนะครับวิธีการจัดการ ที่ผมได้ปรับเปลี่ยน อันนี้คือรอให้ดินมันแห้งๆกว่านี้หน่อยนะครับฝนตกทุกวันเลย นะครับผมก็เลย แล้วก็ช่วงจังหวะที่ผมป่วยด้วย ถ้าป่วยเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยนะครับชีวิตที่เราผ่านมา นี่ครับเห็นไหมนี่วิธีการต่อนะครับโดยที่ไม่ขุดท่อเยอะนะครับ นี่อันนั้นสวมเลยอันนั้นบานท่ออันนี้ก็มาทำแหวน นี่ ก็สวมนะครับ อันนี้พามาดูวิธีการต่อท่อแล้วก็จำท่อ นะครับส่วนเรื่องใบ ก็บล็อกใบก็เริ่มกำลังแตก นะฮะ กำลังแปลงแตกเป็นปากนกแล้วนะครับ ชุดนี้ประมาณ3 วันพ่นยานะครับ นี่มันเริ่มที่จะกินแล้วปากแข็งนี่ก็ได้ นี่เห็นไหม เนี่ยเริ่มแตกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะได้ดมยาอีก อันนี้ใบชุด2นะครับใบที่2ของเรา นะครับเนี่ยเริ่มแตกแล้ว ไฟ แดดไม่ค่อยมีครับช่วงนี้แดดไม่ค่อยมี มันเลยคลี่ช้านิดนึงแต่ว่าพรุ่งนี้อาจจะต้องได้ดมยาอีก <laughs> ดมบุกตระกูลปากดูดนะครับ พามาดู ตัดควบคุมทรงพุ่มนะครับของผม กิ่งไหนที่มันเลื้อยๆอยู่ล่างเนี่ยผมก็เลื่อยออกเลยนะครับ จะได้เห็นไหมครับมองลงไปก็จะ โล่งนะครับโล่งโปร่ง เห็นไหมครับนี่อันนี้คือ8x8 บริเวณนี้8x8 ถ้าด้านในก็จะเป็น8x6 บ้าง8 8x6 x6 บ้าง7x7 บ้าง จัดสรรให้มันอยู่ใน ต้นอยู่ได้นะ เนี่ยครับผมก็เลื่อยออกมาเลยให้มันโล่ง นะครับเพื่อว่า กิ่งที่ไม่มีประโยชน์อย่างเงี้ยก็เห็นไหม ผมก็เลือกที่จะให้มันไปทางนู้นเลย แล้วก็ไปบล็อกใบข้างบน ไปเลื่อยจากส่วนบนออกนะครับเห็นไหม นู่นเลื่อยออกมันก็จะแตกใหม่ของมันเองนะครับเดี๋ยวตรงนี้มันก็จะเป็นทรงพุ่มของมันเอง เห็นไหมตรงนี้ยาวเข้ามาแค่นี้แล้วก็ตัดออกเห็นไหม นี่ครับ แต่ทำให้ทุเรียนทรงเราก็จะไม่กว้างนะครับ การจัดการก็จะสะอาดโล่งโปร่งโล่งโจงโล่งนะครับ ผมคิดว่าจะเอากล้วยมาปลูก ในตรงกลางนี้ อันนี้มันผมไว้เยอะไปผมว่าจะไว้2ต้นพอแล้วก็จะอาจจะเป็นรายได้เสริม สวนกล้วยอยู่ฝั่งนู้นมันลมมันตีหมดไปล็อกหนึ่ง นี่เห็นไหมครับตรงนี้ผมว่าจะลงกล้วยตรงสี่เหลี่ยมเนี่ย นี่ตรงนี้ ตรงระหว่างต้นทุเรียนนะเห็นไหม ไอ้ต้นนั้นมันมีอยู่เนี่ยผมว่าลงตรงนี้ ก็เฉลี่ยถ้าตรงนี้มันได้สัก30ต้น30เครือ ก็เครือละร้อยตีไปเครือละร้อยก็ มีกี่ช่องก็นั่นแหละว่ากันไปนะครับด้วยบริหารการจัดการอย่าไว้ใบเยอะนะครับอันนี้คือ แหล่งรายได้นะครับ ในสวนพูนเพชรที่จะทำต่อไป นะครับ ก็จะฉีดยาหญ้านะเนี่ย ท่านว่าเป็นไงผมแนะนำผมก็ไม่เคยทำนะ ผมว่าจะฉีดในทรงพุ่มให้มัน ตายหน่อย <laughs> นะ เนี่ยบริเวณเนี้ยในทรงพุ่มมันน่าจะฉีดยาหญ้าท่านว่าไง ดีไหม ผมไม่เคยใช้นะ ยาหญ้านี่ เดี๋ยวพาไปดูฟูซาเรียม ที่มันขึ้นต้นฝั่งนู้น เดี๋ยวผมพักวิดีโอก่อนแป๊บนึง อ่ะพาชมบรรยากาศข้างๆแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆเห็นไหมครับได้ยินเสียงแชบแชบแชบนะดินชุ่มเลยนะครับ ข้อดีของการไว้หญ้ามันก็ดีอย่างไม่ดีอย่างก็คือเป็น แหล่งที่อยู่ของเพลี้ยไฟนะครับเพลี้ยไฟมันจะบินไปขึ้นบนต้นแล้วก็มันก็จะนอนอยู่ ในโคนต้นมันนะ สังเกตดีๆนะมันจะมีบินวิบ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 นะครับ เช้าๆเนี่ยผมดูสังเกตโอ้โหเยอะมาก มันมานอนอยู่ทรงพุ่ม ถ้าเราฉีดยามันไม่มี มันก็ทำให้ เพลี้ยไฟตายบ้างนะครับ ต้องเอาสตาร์เกิลจีมาหว่านบ้าง นี่มีกล้วยนะครับ มีกล้วยหอมผมว่าจะลงกล้วยหอม ลงตรงกลางนี่แหละ ให้มีรายได้ ประจำ อาทิตย์ ตัดแต่งใบให้มันสมบูรณ์เนี่ยหลุมเหลืออยู่ต้นเดียวเนี่ย ผมจะไม่ไว้ต้นเยอะนะครับผมไว้ต้นเดียว ตัดแต่งเอาเนี่ยฮะต้นตัวอย่าง นี่เห็นไหม เนี่ยก็ตัวนี้ก็ พอมีรายได้พอเป็นค่าอาหารได้นะครับ ถ้าต้นมันสมบูรณ์นะมันก็จะมีเครือใหญ่ นี่ครับต้นเป็นที่เป็นฟูซาเรียมเดี๋ยวไปดู เดี๋ยวถ้าแห้งหน่อยเดี๋ยวผมจะมาขูดนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ดู เมื่อเช้าผมเอาแก๊สไฟมันลนอยู่ ก็ช่วยได้ไม่เท่าไหร่ครับเดี๋ยวต้องมาขูดเพิ่ม เนี่ยเพราะว่ามันร่มรื่นนะครับมันก็เลยเป็น ผมก็เลยตัดออกนี่1กิ่ง2กิ่ง3กิ่ง4กิ่ง1 2 3 4 5 5กิ่ง ตอนนี้ยังไม่หายครับต้องเปิดแปลกบาดแผลให้สดกว่านี้แล้วก็ขูดออกให้หมดนะครับถึงจะหายนะครับเดี๋ยวผมมาทำให้ เดี๋ยวผมไปแต่งทุเรียนฝั่งนู้นก่อน เพราะว่า ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยได้แต่งนะครับนี่ต้นที่เป็นฟุซาเรียม ถ้ามันร่มๆรื่นๆเนี่ยเอาแล้ว ร่มๆเยอะๆนี่ มันมีอากาศหรือไม่มีแสงผ่านเนี่ยเอาแล้ว อย่าคิดนะครับว่ามันไม่มี เดี๋ยวพาไปดู ต้นที่จะแต่งแล้วก็ ออกจากคลิปเลยเนาะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ ถ้าชอบก็ กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อย เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปเนี่ยก็จะเอาพันธุ์กล้วยตรงนี้แหละครับไปขยายฝั่งนู้น ก็เนี่ยเครือก็ใหญ่เหมือนกัน กล้วยหอมตั้งแต่สมัยคุณพ่อ ก็มีเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับก็จะเอาออกขยายเข้าไป เนี่ยจะมาเล่น แต่งแถวนี้ <coughs> เนี่ยตอนนี้มันแถวนี้มันชิดกันมากนะครับต้องมา ตัดออกให้มันมีแสงเข้าไหมมันร่มรื่น ก็จะว่าจะมาทำตัวดูดใหม่ด้วย 4 นิ้ว ตัวดูด 2 นิ้วขยายเป็น 4 นิ้ว ซื้อของมาแล้ว 2 แรงนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะพามาดู ใบ ที่แตก ใหญ่กว่านี้ว่าฉีดอะไรบ้างครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ